ต้มเค็มปลาตะเพียนตัวใหญ่ต้องทำยังไง ไม่ต้องต้มนานค่ะ ก้างนิ่มอร่อย แม่บ้านมีวิธีค่ะ ปลาตะเพียนตัวนี้พ่อบ้านตกได้ค่ะ ปลาตะเพียนตัวใหญ่ไซส์โลครึ่งค่ะ เรานำมาบั้งถี่ๆทั้งสองด้านเลยนะคะ บั้งถี่ๆแบบนี้เพื่อให้ก้างเขาถูกซอยตัดให้ละเอียดนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยทั้งสองด้านได้แบบนี้เลยค่ะ ใส่กระเทียมบุบ หอมแดงบุบ ตะไคร้บุบลงไปค่ะ ปริมาณน้ำกะให้ท่วมปลา แล้วก็เผื่อตอนที่เราต้มปลาแล้วน้ำเขาจะลดลงอีกค่ะ รากผักชีทุบ 6 ราก พริกไทยเม็ดด้วยค่ะ ใบมะกรูดประมาณ 10 ใบค่ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ปิดฝาต้มให้เดือดค่ะ น้ำของเราก็เดือดพล่านแล้วค่ะ ค่อยๆตักฟองออกค่ะ จะทำให้น้ำต้มปลาของเราใสน่ารับประทานนะคะ ลองชิมดูค่ะ เค็มได้ที่หรือยัง ความเค็มได้ที่แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ไปครึ่งทัพพีก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกประมาณ 2 ทัพพี มะขามแต่ละบ้านเปรี้ยวไม่เท่ากันนะคะ ต้องชิมไปนะคะ ปรุงไป แม่บ้านเพิ่มน้ำตาลอีก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ปล่อยให้เดือดสักหน่อยค่ะ เราก็ลองชิมดูอีกครั้งนะคะ แม่บ้านต้องเพิ่มน้ำตาลอีก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ชิมดูอีกทีค่ะ ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ ตักฟองออกค่ะ ใส่สับปะรด 1 ถ้วย ใช้สับปะรดอะไรก็ได้นะคะ ตามด้วยปลาตะเพียนค่ะ ใส่ลงไป หม้อเล็กไปนิดนึงนะคะ ปิดฝาต้มไฟกลาง 1 ชั่วโมงค่ะ ห้ามคนเลยนะคะ ครบเวลาแล้วได้แบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันนะคะ ปลาตะเพียนช่วงนี้ก็จะไข่เต็มท้องค่ะ ไข่เยอะมากๆ ปลาตะเพียนต้มเค็มตัวใหญ่ๆของแม่บ้านนะคะ ทำวิธีนี้ค่ะ ก้างเขาก็จะนิ่มสบายใจหายห่วงเรื่องก้างนะคะ น้ำเขาใสๆ รสชาติเบาๆค่ะ ซดได้เรื่อยๆ ซดเพลินเลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ